เชียงใหม่ครองแชมป์มลพิษอากาศ สอง ปีติดต่อกัน ไฟป่าตัวการสำคัญ เว็บไซต์ต่างประเทศชี้ มลพิษอากาศเลวร้ายสุดอยู่เชียงใหม่ ดัชนีคุณภาพอากาศและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดในเมืองหลักของโลกในปีนี้ นับว่าเป็นการคว้าดับเบิลแชมป์ติดต่อกันจากปีที่แล้วต้นเหตุเกิดจากไฟไหม้ป่าในพื้นที่ภาคเหนือและประเทศเพื่อนบ้าน พัดฝุ่นละอองขนาดจิ๋วครอบคลุมเชียงใหม่และหลายจังหวัดภาคเหนือ จากรายงานเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ปัญหาฝุ่นควันจากไฟป่าและคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่ วิกฤตและเลวร้ายอย่างต่อเนื่อง สภาพตัวเมืองถูกปกคลุมด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กตลอดทั้งวันติดต่อกันเป็นเวลาหลายสัปดาห์สาเหตุหลักมาจากการเกิดไฟไหม้ป่าที่เกิดอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดโดยรอบ และประเทศเพื่อนบ้าน ข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าระบุว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันที่ สอง เมษายน พบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ รวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด จุด อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุด มากเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนอันดับสองอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จุด อันดับสาม จังหวัดลำปาง สองร้อยสี่สิบสอง จุด อันดับสี่ จังหวัดตาก สองร้อยเจ็ด จุดและอันดับห้า จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จุด ส่วนรายงานจุดความร้อนรอบเช้าประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ สี่ร้อยสิบเอ็ด จุด มากที่สุดในพื้นที่อำเภอเชียงดาว แปดสิบสาม จุด รองลงไปได้แก่อำเภอแม่แตง ห้าสิบเจ็ด จุด อำเภอสะเมิง สี่สิบแปด จุด อำเภอจอมทอง สามสิบเก้า จุด อำเภอแม่แจ่ม สามสิบสาม จุด อำเภอชัยปราการ ยี่สิบหก จุดอำเภอพร้าว ยี่สิบหก จุด อำเภอฝาง ยี่สิบสี่ จุด อำเภอกัลยาณิวัฒนา สิบสี่ จุด อำเภออมก๋อย สิบสาม จุด อำเภอแม่ออน เก้า จุด อำเภอแม่อาย เก้า จุด อำเภอแม่ริม เก้า จุด อำเภอดอยสะเก็ด หก จุด อำเภอแม่วาง ห้า จุด อำเภอฮอด ห้า จุด อำเภอสันทราย สอง จุด อำเภอเวียงแหง สอง จุด และอำเภอดอยเต่า หนึ่ง จุดขณะที่รายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศจากสถานีของกรมควบคุมมลพิษที่ติดตั้งอยู่ในตำบลช้างเผือก ตำบลศรีภูมิ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ตำบลช้างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว และตำบลหางดง อำเภอฮอด พบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ยในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ณ เวลา เก้านาฬิกาณวันเดียวกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หนึ่งร้อยหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หนึ่ง ร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ แปดสิบสี่จุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตามลำดับ จากค่ามาตรฐานไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนค่าดัชนีคุณภาพอากาศหรือ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสิบเอ็ด สามร้อยยี่สิบสี่ และ สองร้อยสิบ ตามลำดับ จากค่ามาตรฐานไม่เกิน หนึ่งร้อย ทั้งนี้ภาพรวมคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ เว็บไซต์ ไอ คิว แอร์ ดอท คอม ซึ่งรายงานคุณภาพอากาศจากทั่วโลก แจ้งผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศและการจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษทั่วโลกเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สาม เมษายนนี้พบว่าจังหวัดเชียงใหม่มีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า ยู เอส เอ คิว ไอ และค่า พี เอ็ม สองจุดห้า วัดค่าได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกินค่ามาตรฐานและอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง โดยผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศดังกล่าวอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเมืองหลักที่มีมลพิษอากาศสูงสุดของโลก ขณะที่อันดับสองได้แก่นิวเดลี ประเทศอินเดียดัชนีคุณภาพอากาศ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู เอส เอ คิว ไอ และอันดับสามกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส เอ คิว ไอ นอกจากนี้เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที เอ คิว เอช ไอ ดอท อินโฟ สแลช ที่สร้างขึ้นเพื่อรายงานดัชนีคุณภาพอากาศเพื่อสุขภาพในพื้นที่ทั้งแบบเรียลไทม์ทุกชั่วโมง และแบบค่าเฉลี่ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งเป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ดอยสะเก็ดและจังหวัดเชียงใหม่ รายงานผลการตรวจวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากสถานที่ติดตั้งไว้ที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบค่ารายนาทีเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที สูงถึง สองร้อยหกสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยต่อเนื่องอยู่ในระดับดังกล่าวนี้ติดต่อกันเป็นเวลานานหลายชั่วโมงแล้ว ซึ่งคุณภาพอากาศดังกล่าวถือว่าอยู่ในระดับที่เป็นอันตราย ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ ไอ คิว แอร์ ดอท คอม ได้จัดอันดับเมืองที่มีมลพิษทั่วโลก พบว่าจังหวัดเชียงใหม่มีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส เอ คิว ไอ และค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วัดได้ สองร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็นเมืองที่มีมลพิษทางอากาศสูงสุดของโลกเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือเมืองนิวเดลี ประเทศอินเดีย สองร้อยสี่สิบห้า ยู เอส เอ คิว ไอ อันดับสามเมืองลาฮอร์ ประเทศปากีสถาน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยู เอส เอ คิว ไอ อันดับสี่เมืองกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส เอ คิว ไอ และอันดับห้าเมืองธากา ประเทศบังกลาเทศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส เอ คิว ไอ กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน